สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเรานะฮะของ iOver Serve ของเรานะครับ วันนี้ก็พอดีมีเคสนะครับของลูกค้าที่แจ้งเรา onsite เข้าไปเป็น iMac 21 นิ้วนะครับ ประมาณปี 2010-2011 นะครับ ซึ่งอาการก็คือเปิดแล้วมีเสียงตืดตืดตืดนะครับ ทีนี้เราจะแนะนำวิธีการเบื้องต้นนะครับ ในการที่จะ แก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้เบื้องต้นก็กดเปิดปึ๊บ เนี่ยนะฮะก็ มีเสียง ตืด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  ตืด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 อย่างนี้นะครับ ปกติแล้ว เครื่อง Mac เนี่ยพอเปิดขึ้นมา มันจะรันทุกอย่างแล้วก็เป็นหน้าขาวแล้วก็จะมีเสียงตึ้งขึ้นมานะครับ ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เบื้องต้นนะครับ เราก็ ให้ลูกค้าเนี่ยกดปุ่ม power ตรงนี้เลย หันมาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ จน ได้ยินเสียงว่า hard disk หยุดทำงานหรืออุปกรณ์ทุกอย่างหยุดทำงานเนี่ยเราก็ปล่อยนะครับ เสียงตืดตืดตืดแบบนี้นะครับ เบื้องต้นเรา recommend ว่ามันเป็นที่ Memory ที่อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอด Memory ออกมาก่อนนะครับ โดยใช้ไขควง4แฉกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตใต้ล่างนี้อยู่3ตัวนะครับ โอเค หมุนทวนเข็มนาฬิกาปกตินะครับ เรียบร้อยออกมาจะเป็นชิ้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกแบบนี้นะครับ สีดำๆดึงออกมาก่อน สองข้างนะครับ แล้วก็จับให้มั่นนะครับ อย่าถ้ามือลื่นเนี่ยเช็ดมือก่อนนะครับ แล้วก็ดึงลงตรงๆนะฮะ มันจะเป็นการดึงสล็อตแรมออกนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับถอดแรมออกเรียบร้อยแล้ว เสร็จทีนี้เราก็จะลองนะครับสลับ Memory ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ของเราใช้เป็นของ Transcend นะครับ ทีนี้ตอนใส่นะครับ ถ้าไม่ชัวร์นะครับ ให้ ลองก้มลงไปดูก่อนนะครับ มันจะมีเขี้ยวคือช่องระหว่างแรมตัวนี้นะครับ ด้านใต้นี้ มันจะ แคบฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งกว้างนะครับ แล้วก็จะมี2สล็อตแบบนี้นะครับ แต่ละฝั่งเราใส่สล็อตแรกเข้าไปก่อนช่องแรกนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ พลาสติกที่มีอยู่เนี่ยครับดันขึ้นด้านบน จึ๊บ หนึ่งข้างเรียบร้อย จากนั้น เสียบสาย power กลับเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้กดปุ่ม power ครั้งเดียวนะครับ กดปึ๊กเข้าไป ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือว่าแรมเรียบร้อยแล้วผ่านไปแล้วไม่ใช่นะครับแรมไม่ได้เสียทีนี้ เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเหลืออยู่2กรณีแล้วนะครับก็เหลือเมนบอร์ดที่อยู่ในนี้นะครับซึ่งโครงสร้างภายในจะเป็นประมาณนี้เมนบอร์ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ power supply อยู่นี่แล้วก็จะมีการ์ดจอนะครับ1อันนะครับตอนนี้ก็จะเหลืออยู่2ประเด็นคือเมนบอร์ดกับการ์ดจอนะครับดังนั้น user ทั่วไปนะครับผู้ใช้งานทั่วไป คุณสามารถลองทดสอบแบบนี้ได้เลยนะครับว่า เครื่องของคุณเวลาเปิดไม่ติดแล้วนะฮะเบื้องต้นเอา สายไฟของตัวเองเนี่ยฮะไปเสียบตรงบริเวณปลั๊กอันอื่นก่อนนะครับ2นะครับลองทำแบบนี้คือถอดแรมออกมานะครับถอดแรมออกมาแล้วปล่อยว่างๆเลยแล้วก็ลองกดปุ่ม power ถ้าเมนบอร์ดยังทำงานอยู่มันจะต้องมีเสียงร้องแบบนี้นะครับ และถ้าผ่าน2 step นี้แล้วนะครับแล้วยังไม่ติดอีกอันนี้ก็ต้อง ถึงช่างแล้วฮะยกมาให้เรานะครับเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คให้นะครับของเรามีบริการซ่อมเมนบอร์ดไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะซึ่งราคาเนี่ยจะถูกกว่าหลายเท่าตัวกับการเปลี่ยนเมนบอร์ดนะครับแล้วก็งานของเรารับประกัน3เดือนนะฮะหรือ90วันนะครับดังนั้น Mac ของคุณหากมีปัญหานะครับเป็นเครื่อง iMac แบบนี้ตั้งโต๊ะนะฮะถ้าเปิดไม่ติดลองเบื้องต้นแบบนี้ง่ายๆนะครับลองทำกันดูแล้วถ้ามีปัญหาต้องการคำแนะนำหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะฮะ เข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ www.ioverserve.com หรือ Facebook Fanpage iOverserve ติดกันเลยนะฮะ iOverserve แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อที่ 081 427 6658 iOverserve ยินดีให้บริการทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณครับ